หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ตอบแล้วล่ะค่ะว่าจะต่อสัญญากับทางช่องเจ็ดหรือไม่ งานนี้นะคะออกมาพูดเคลียร์ชัดแล้วล่ะค่ะสำหรับหลายคนที่สงสัยยังคงยืนหนึ่งในการผูกสัมพันธ์สัญญากับทางช่องเจ็ดอยู่เหมือนเดิมแล้วค่ะกับทางด้านของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ยังยืนยันผูกสัญญากับทางวิกหมอชิตกันยาวๆซึ่งทางเพจช่องเจ็ด เอช ดี Drama Society เองก็ออกมาอัปเดตถึงประเด็นสัญญาให้ได้ฟังกันค่ะการเป็นนักแสดงของทางช่องเจ็ดเจ้าตัวก็ตัดสินใจต่อสัญญากันไปอีกยาวๆล่าสุดหนุ่มเวียร์ได้ออกมาเผยภาพตัวเองที่กำลังเตรียมฟิตร่างกายให้ได้เห็นกันค่ะกลับสู่กองถ่ายละครอีกครั้งหลังจากหยุดยาวพร้อมกับบอกว่าเตรียมเปิดกล้องละครถึงสองเรื่องหลังต่อสัญญายาวๆเป็นฉบับที่สี่แล้วและยังบอกอีกด้วยนะคะไม่ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงตนเองก็รู้ว่าเป็นใครให้กำลังใจช่องเจ็ดอยู่สู้ๆนะครับฟิตร่างกายเตรียมตัวเปิดกล้องหลังจากต่อสัญญายาวๆเป็นฉบับที่สี่แล้วฝากติดตามกันด้วยจ้าสองเรื่องสองค่ายแย้มๆว่าทะเลภูเขาแม่น้ำเหนือใต้ไม่ว่าเวลาจะผ่านอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปตัวเราจะรู้เองว่าเราเป็นใคร เจ็ด เอช ดี สู้ๆหลังจากที่พระเอกหนุ่มเวียนั้นก็เดินหน้าต่อสัญญาไปยาวๆเลยล่ะค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ